เอาไว้ค่อยมาใหม่เนาะ ไปเที่ยวกันต่อ พวกที่เล่นสกีเขาก็เอาสกีมาเสียบตรงนี้
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Zermatt วันนี้อากาศใน Zermatt ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำไปทั่ว
ไป
เนื่องจากฝนตก
เดิน
Zermatt เป็นเมืองที่ปลอดรถยนต์สุดคลาสสิก แต่ว่าถึงฝนจะตกแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจใจกลางเมือง ในวันที่บรรยากาศโรแมนติกแบบนี้พร้อมกันหรือยังครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ถนนบานฮอฟสตราเซอร์ ถนนสายช้อปปิ้งหลักของ Zermatt ที่เต็มไปด้วยโรงแรมสุดหรู ร้านนาฬิกา แล้วก็คาเฟ่ร้านอาหารเท่ๆ ทั้งสองข้างทาง
ไม่มี
ถึงฝนจะตก แต่ผู้คนก็ยังเดินกันชิวๆนะครับ
ไม่มีอะไร
บางคนก็หยิบร่มสีจัดๆออกมาใช้ ทำให้ถนนแห่งนี้ มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าจะมีความชื้นบ้างเล็กน้อยจากฝน ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับ บ้านไม้เก่าๆเหล่านี้เรียกว่าบ้านบอเซอร์ ซึ่งสร้างจากไม้สูง แล้วก็มีเสาหินค้ำยันให้ตัวบ้านลอยอยู่เหนือพื้นดินเล็กน้อย
นี่ไง
เพื่อหนีความชื้นแล้วก็ความหนาวเย็น ทำให้มันดูขรึมแข็งแกร่ง แล้วก็เปียกปอนไปในตัว แต่ก็ดูดีมีเสน่ห์ใช่ไหมครับ บ้านแต่ละหลังก็มีเรื่องราวเหมือนกับที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ จะมีโรงแรมอยู่มากมายที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ แล้วก็จะมีร้านรวงต่างๆ ซึ่งแทรกตัวอยู่กับชุมชนได้อย่างกลมกลืน เรามาอยู่กันที่ตรงบายาตนะครับ ซึ่งเป็นย่านการค้าเป็นตลาดชุมชนเล็กๆ ก็เสียดายที่ว่าเดินมาถึงแล้วร้านไส้กรอกย่างของเราที่ผมคิดไว้ว่าจะมาทานกันก็ปิดลงไปแล้วนะครับวันนี้ เดินตรงไปก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนี่เอง เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็น โบสถ์นะครับ ตรง ด้านซ้ายมือที่เห็นนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของ Zermatt เสียค่าเข้าด้วยผมก็เลยไม่ได้แวะเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ครับ เซนต์มอริเชียสครับ ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆตรงนั้นก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนกับแตรฮอร์นนะครับ ซึ่งปลายของแตรฮอร์นนี้เองที่จะชี้ไปยังยอดของมัทเทอร์ฮอร์น เผอิญว่าวันนี้ว่าฝนตกนะครับ เราก็เลยไม่มีโอกาสได้มองเห็นมัทเทอร์ฮอร์น จากทริปที่แล้วที่เราขึ้นไปข้างบน ที่ขึ้นผ่านรถไฟขึ้นไป เราก็มีความน่าเสียดายมากเลยนะครับ ที่ว่าขึ้นไปแล้วก็ยังไม่เห็นยอด ถ้าสังเกตดูในภาพก็จะเห็นมัทเทอร์ฮอร์นเป็นจุดเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับ เสียดายที่ว่าอากาศมันปิดก็เลยมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวถ้าดูจากภาพนิ่งจะเห็นมัทเทอร์ฮอร์นอยู่เล็กนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่โบสถ์กันครับ เนื่องจากว่าอากาศหนาวมาก ผมกับภรรยาก็เลยตัดสินใจจะแวะกันเข้าไปข้างใน โบสถ์ เพื่อจะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นด้านหน้าโบสถ์ครับ ซึ่ง แผนภาพไปก็จะเห็นร้านค้าต่างๆ แล้วก็จะมีร้านนาฬิการ้านขายของที่ระลึกเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เป็นลานขนาดใหญ่ ส่วนด้านขวามือตรงนั้นก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นแมทเทอร์ฮอร์นมิวเซียม อันนี้เราเข้ามากันในโบสถ์นะครับ ในโบสถ์เงียบมาก ไม่สามารถใช้เสียงดังได้ เราก็เกรงใจเขาก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไป ก็เลยถ่ายรูปมาเฉพาะตรงนี้ให้เห็นนะครับ ก็เอารูปโบสถ์สวยๆมาฝากกันครับ เราจะเดินย้อนกลับไปบนถนนเส้นเดิมนะครับ บนถนนบานฮอฟสตราส เราจะไปหาซื้อของกัน แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็ ดูสองข้างทางกันไปก่อนนะครับผม ตอนที่เรานั่งรถไฟลงมานะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง สองทุ่มนะครับ ร้านค้าต่างๆจะเริ่มปิดร้านตอน 2 ทุ่ม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ที่เราจะไปจะปิดกี่โมง แต่ว่าร้านสะดวกซื้อร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ไม่น่าจะปิดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปตามถนนเส้นนี้ สังเกตดูพื้นนะครับ พื้นจะเป็นพื้นแบบที่ไม่ใช่พื้น ทั่วไปแบบ ลาดซีเมนต์หรืออะไรนะครับ จะเป็นหินเป็นก้อนๆ แล้วก็เอามาเรียงต่อกัน แล้วก็ทำให้มันเรียบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้วิธีไหนทำแบบนี้ แต่ก็คงจะอยู่มันยาวนานมากๆเลยทีเดียว เราเดินฝ่าความหนาวเย็นและลมนะครับ เพื่อจะไปหาอะไรอุ่นๆ เพราะว่าเย็นนี้เรายังไม่มีอะไรทานนะครับ ก็คงต้องหาทานที่ ห้าง นี้นะครับ ซึ่งประหยัดที่สุดแล้ว อย่างที่ว่านะครับ มาสวิตเซอร์แลนด์ อาหารการกินแพงมากๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากประหยัดก็ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเอาง่ายกว่าครับ แซร์มัทเป็นเมืองที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีการประดับตกแต่ง มีสถาปัตยกรรมหลายรูปแบบ มีทั้งบ้านแบบ สวิสที่เป็นชาเล่ หรือจะเป็นบ้านแบบที่เราพูดถึงไปแล้วที่เรียกว่า วาลเซอร์นะครับ หรือว่าจะเป็น ตึกเป็นปูนเป็นอาคาร ซึ่งมีความสวยงามแตกต่างกัน แต่ก็อยู่กันอย่างลงตัว รวมถึงมีธงนะครับ จะเห็นเป็นธงสัญลักษณ์ของเมือง หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเขตปกครองนะครับ ซึ่ง ประดับไว้นะครับ ประดับไว้ระหว่างตึก อาคารต่างๆ
เป็นเมืองที่ประทับใจมากเลย มีถนนคนเดิน
บ้านเก่าๆสวยๆ บ้านไม้
ไปทุกเมืองทุกหมู่บ้านก็จะมี ทั้งร้านอาหารแล้วก็ของแบรนด์เนม ผมไม่แน่ใจว่าซื้อ ของที่นี่ราคาจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ซื้อมา นาฬิกาเองก็รู้สึกว่าจะมีบวกภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย แล้วก็เราสามารถขอคืนภาษีได้ตอนที่เราออกจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ด่านครับผม แต่ก็มีบางร้านนะครับที่มีบริการทำ ภาษีให้เลยนะครับ ก็ สามารถขอคืนภาษีได้ที่ร้านเลย อย่างเช่น ร้านคีฮอฟเฟอร์นะครับ ซึ่ง ก็จะมีอยู่ทุกเมืองอยู่แล้วนะครับ คราวก่อนที่ไปอินเทอร์ลาเคนก็ เสียดายที่ว่าไม่ได้แวะเข้าไปดู เพราะว่าเวลาเหลือน้อยเหลือเกิน หลายๆท่านสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงหายไปนานจังเลย เกิดปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่ มันไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ
อุตส่าห์จะมากินไส้กรอก ที่ตรงบะหยาดเมื่อกี้ ปรากฏว่าร้านไส้กรอกก็ไม่มา เซอร์แมทก็ไม่เห็น โอ้เอาไว้เดี๋ยวคงต้องมา แก้ตัวรอบสองรอบสามอ่ะเนี่ยสวิตอ่ะ นะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้า หวังว่า อากาศจะดีกว่านี้เราคงมาแล้วนี่แหละ คนไหนที่มาสวิส แล้วมาเซอร์แมทไม่รู้จะกินอะไรดี
หลังจากที่เราสำรวจทั้งประวัติศาสตร์และความเงียบสงบของเมืองแล้วนะครับ ร่างกายและจิตใจที่เจอกับความหนาวเหน็บ
ข้างในก็จะเป็นห้างแบบนี้เนาะบางอย่างเซอร์แมท
ก็ต้องการที่อบอุ่นใช่ไหมครับ
แล้วก็มีคู
เราก็เดินเข้ามาในนี้นะครับชื่อว่า
แต่ที่อยากได้เลยเนี่ย
โคออปหรือว่าคูปผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่ายังไงนะครับ
ลองชอมไปเท่าไหร่อ่ะ
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
นี่ไง
ซึ่งข้างในนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมของฝาก แล้วก็เป็น
เอาละ
ที่สำหรับให้เรามีอะไรทานตอนเย็นนี้ด้วยนะครับ
เพื่อความเป็นส่วนตัว
เป็นเสบียงที่ทำให้เราทุกคนมีแรงที่จะ
ให้เห็นว่าคุ้มนะ
เดินทางต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีภารกิจพากันไปต่อนะครับ ที่นี่ก็จะมีขนมปังที่เห็นนะครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ช็อกโกแลตสวิส มีผัก มีผลไม้ต่างๆ รวมถึงของฝากที่จะเอากลับไปฝากเมืองไทยได้
เห็นไหมเข้าไปรวมมันเปลี่ยนโลโก้แล้วมันไม่เหมือนเดิม
ก็เสียดายนะครับที่ว่าช็อกโกแลต
เออไม่
บางยี่ห้อ
ลองเหรอ
ไม่ผลิตในสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะครับ แล้วก็ถูกเปลี่ยนเครื่องหมายการค้าเปลี่ยนโลโก้ไปก็มีนะครับ เป็นห้างเล็กๆห้างหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับในบาซ่าเลย ถ้าดูดีๆก็
โอ้ย
คล้ายๆกับในบาซ่าเชียงใหม่เรา เดินออกมาก็จะเจอร้านช็อกโกแลตร้านนี้นะครับ แล้วก็เห็นราคาแล้วก็เข่าอ่อน ก็คิดว่าไม่เป็นไร ไม่ซื้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Täsch กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกัน นี่ก็ใช้เวลา
ซื้อให้ตัวเราเองก็พอเนาะ
ระหว่างรอนะครับ
ถ้าตังค์ไม่พออ่ะ
ก่อนจะขึ้นรถไฟเวลาเหลือผมก็เดินมาดูร้านขายของฝากเล็กๆนะครับ ว่ามีร้านไหน ยังพอจะเปิดบ้าง เพราะว่านี่ก็ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะครับ วิ่งแข่งกับเวลาพอสมควร เพื่อจะเข้าไปยังร้านขายของฝากนะครับ ว่ามีของที่อยากได้ไหม มีมีดสวิสขายด้วยนะครับ มีพวงกุญแจ
อ๋อ
ร้านนี้ไม่ถูกใจ เปลี่ยนร้านก่อน ลองไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับ มีร้านไหนบ้างเอ่ย พอที่จะเข้าไปหาอะไรกินได้บ้างนะครับ
อุ๊ยร้าน
ลองเดินเข้ามาดูก็จะมีเนี่ยครับ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะครับ มีของขาย แล้วก็พนักงานบอกว่าตอนนี้ปิดแล้วครับ
อย่าเพิ่งเลย
เราก็เลยจำเป็นต้องเดินออกมานะครับ ป้ายที่สถานีรถไฟนะครับ มี คำแทบจะทุกภาษาเลย รวมถึงภาษาไทยด้วยเห็นไหมครับ
ดูก่อน
คำว่ายินดีต้อนรับก็อยู่ตรงนั้น
3 ยูโร
อันนี้น่าสนใจมากเลย แต่ไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกลับ Täsch กันครับ ขบวนรถไฟจาก Zermatt ไปยัง Täsch นะครับ ใช้เวลาประมาณ 12 นาที ก็ใช้เวลาไม่นานมาก ระหว่างทางก็จะมีทุ่งหญ้าเขียวๆแบบนี้นะครับ
ตัวเองเห็นกวางไหม
ทุ่งหญ้าพวกนี้เกษตรกรปลูกไว้นะครับ เพื่อจะตัดเอาไว้ เลี้ยงวัวนะครับ ซึ่งขายได้ แล้วก็ มองไปไกลๆผมก็เห็นกวางด้วยนะครับ มีกวางตัวเล็กๆอยู่ตัวสองตัวตรงนู้น ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ในภาพวาดแล้วก็มองถนนหนทางไปนะครับ
นี่หรอโรงแรมเราอะ
ตอนนี้เราถึง Täsch แล้วครับ
โอ้โหธรรมชาติสุดๆ หมดแล้วอ่ะ
เราก็มาถึง
ร้านปิดหมดแล้ว
Täsch แล้วนะครับ
ถ้าเป็นบ้านเรานี่จะกินตอนไหนก็ได้ 24 ชั่วโมง
เราจะเดินออกจาก
ฝรั่ง
ชานชาลา นี้นะครับ
ทุ่มหนึ่ง กูปิดร้านแล้วค่ะ
เพื่อจะเข้าไปยังในเมือง
ไล่เราออกร้านเฉย
เราคงต้องลากกระเป๋าไปที่โรงแรมนะครับ น่าจะสะดวกกว่า ก็กระเป๋าก็ไม่มากแล้วนะครับ กระเป๋าไม่กี่ใบ ที่เราถือขึ้นมา ตอนที่เราไปเซอร์แมทนะครับส่วนกระเป๋าใบใหญ่นั้น
แมทเทอร์ฮอร์นเซ็นทรัลแทช
ทางโรงแรม ได้รับไว้แล้วนะครับ เพราะว่ารถ ที่เรา นั่งมา เอากระเป๋าลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาก็แค่ ไปเช็คอิน แล้วก็เอากระเป๋าใบเล็กที่เราถือมาพวกเป้พวกอะไรขึ้นไปเก็บบนห้องครับ
มีบอลยูโร
ระหว่างทางเราก็จะเห็นนะครับว่าบรรยากาศค่ำคืนของเมืองเล็กๆ ที่อยู่บนภูเขานะครับ อากาศเย็นสบาย ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วด้วยนะครับ ก็เหลือแค่ความสงบเงียบ เราจะเดินไปบนถนนสายเล็กๆแห่งนี้นะครับ แล้วก็เพื่อจะไปยังโรงแรมของเรากัน น้ำที่ไหลลงมาจากบนภูเขานะครับไหลแรงมาก แล้วก็จะมีลูกอะไรไม่รู้นะครับ กลิ้งลงมาด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็ตกใจนึกว่าจะเป็นกบเป็นเขียดอะไรมากับน้ำนะครับมองไปมองมาน่าจะเป็นลูกสน
โอ้ เฮ้ย
ก็เอาบรรยากาศสวยๆของเมืองมาฝากนะครับในวันที่ฝนตก
ไอตัวอันตัวอะไรวะเดี๋ยว
แล้วก็น้ำไหลแรงมากๆก็ใกล้จะถึงโรงแรมแล้วนะครับ ส่วนด้านขวามือที่เห็นนะครับเป็น camping site นะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ต้องการจะพักโรงแรมนะครับก็ สามารถไปเช่าที่
เมืองแทชเมืองเล็กๆที่อยู่ก่อนถึง Zermatt
เอาเต็นท์มากางเอารถ ไปจอดเอาเต็นท์กาง
โอ้ตรงนั้นก็สวย
ทำเป็นที่ camping outdoor ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตกคนที่มาแคมปิ้งก็น่าจะลำบากน่าดู
เราจะข้ามไปยังไงอ่ะ
โรงแรมนี้นะครับเป็นโรงแรม3ดาวมีชื่อว่า Mount Tam Hotel นะครับซึ่ง เป็นโรงแรมที่ รับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากทางเอเชียนะครับเราก็จะเจอทั้งเวียดนามทั้ง ญี่ปุ่นทั้งเกาหลีทั้งจีนนะครับมาพักอยู่ที่นี่หมด บรรยากาศ จากระเบียงของโรงแรมที่เราพักนะครับผมโชคดีมากเลยที่ว่าได้โรงแรมซึ่ง
จากทาง
อยู่ตรงมุมพอดีนะครับก็จะเห็นวิวชัดเจนมาก แล้วก็จะเห็นภูเขาอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็มี รางรถไฟ มีสายน้ำที่มี ความเชี่ยวมากพอสมควรนะครับเนื่องจากฝนตก นี่ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ข้างๆกันนะครับ โรงแรมของเราก็อยู่ตรงนี้ โชคดีมากเลยนะครับที่ว่ามีระเบียงให้ออกมา ดูวิว
อ๋อมีสะพานเป็น
นี่ก็เป็นบริเวณหน้าโรงแรมนะครับตอนที่เราตัดสินใจจะเดินออกมาเดินเล่นกันตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็ 3 ทุ่มกว่าจะ 4 ทุ่มแล้วนะครับ
นี่เป็นการ
แต่ว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ตก
สัมผัสบรรยากาศ ของเมือง แทชเมืองเล็กๆที่เป็นสถานีรถไฟ
ผมชอบโปรแกรมของ ทัวร์นี้มากเลยนะครับ
เซอร์แมท
ผมมีเวลา ที่จะเดินเล่นทำอะไรได้มากมาย
เรามาวันนี้พัก ที่โรงแรม
ดีกว่าโปรแกรมประเภทแบบ 30 นาทีเดินทาง 20 นาทีถ่ายรูป อีกครึ่งชั่วโมงนัดเจอกันอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ไม่เหมาะกับผมนะครับผมชอบแบบ
เราจะได้เห็นไหมแมทเทอร์ฮอร์น
ช้าๆไปเรื่อยๆ มีเวลาเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถไฟที่จะไป Zermatt นะครับ ก็ยังมีวิ่งอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าวิ่งจนถึงกี่โมง
นี่ไงสะพาน
ความจริงอยากจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ แต่ก็กลัวนะครับ กลัว
ไหน
รถชน รถจักรยานอะไรพวกนี้นะครับ
เออไป
มาไม่รู้ ไม่มีเสียงเลยบางทีนะครับ มาจากไหนก็ไม่รู้ ส่วนด้านซ้ายทางนู้นนะครับ ก็จะเป็น camping site นะครับ อย่างที่เคยพูดให้ฟังไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในตรงนี้กันนะครับ เพราะว่า เห็นมีเมืองเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ ก็น่าจะสวยงามดีนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับ มีทั้งสายน้ำ มีทั้งภูเขา แล้วก็มีหญ้าเขียวๆแบบนี้ แล้วก็มีบาหยาดนะครับ เล็กๆ มีบ้านเล็กๆ สไตล์ชาเล่สวิส ให้เห็นนะครับ สังเกตดูไหมครับว่าบ้านที่อยู่บนเนิน บ้านชั้นล่างเขาไม่ถมดินนะครับ แต่เขาสร้างตามความชันของบ้านเลย ไม่มีการถม ไม่มีการปรับที่อะไรทั้งนั้น จะเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น ถ้าดูดีๆจะเห็นเลยว่าบ้านชั้นแรกจะมีความลาดชันไม่เท่ากันกับบ้านชั้นบนนะครับ บ้านชั้นล่างจะ ลุ่มหลุมดอนๆบอกไม่ถูกนะครับ แต่ว่าไม่มีการถมที่ ก็แปลกดีนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็เป็น ลักษณะของการทำให้น้ำไหลได้สะดวกเวลาเกิดฝนตกน้ำท่วมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีคันคลองมากมาย มีลำคลอง มีแม่น้ำ แล้วก็มีทะเลสาบที่เยอะมากๆ แล้วก็ใสมาก แล้วก็มีต้น้ไม้ที่สวยนะครับมีเนี่ยครับ
โอ ลูกสนเต็มต้นเลยอ่ะ
มี
นี่ลูกชัด
ลูกสน ตอนนั้นที่ผมไปรัสเซียจำได้ว่าผมซื้อลูกสนมา
ๆแบบนี้เลย
กิโลหนึ่งนะครับ ก็ กินได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นพันธุ์เดียวกันที่ผมซื้อมาจากรัสเซียหรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่ได้ลองชิมเหมือนกัน
ประทับใจกับหมู่บ้านเล็กๆนี้มากเลย
เมืองเล็กๆแบบ Täsch แบบนี้นะครับทำให้นึกถึงเชียงใหม่สมัยก่อน
ผมไม่คิดว่าจะมาเจอหมู่บ้าน จะทำให้ผมรู้สึกแบบอยากจะมา
สมัยที่ผมยังเล็กๆนะครับ ก็ถนนก็เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ มีต้นไม้
เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แบบว่า
มีบ้านไม้แบบนี้ มียุ้งฉาง
ทำให้
คนเชียงใหม่เรียกว่าหล่องข้าวนะครับ ก็เป็นหล่องข้าวไม้เล็กๆมีเอาไว้เก็บข้าวสารเก็บธัญพืชต่างๆนะครับ
เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่า อยากจะกลับมา
นี่ก็คงลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คงเอาไว้เก็บ
เป็นบ้านไม้คล้ายๆกับบ้านเชียงใหม่แลนด์เราเนาะ
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบ้าง เก็บข้าวเก็บอะไรน่าจะเหมือนกัน
สมัยก่อน คล้ายๆกับหมู่บ้านเชียงใหม่เรา
ซึ่งนี่ไม่น่าจะใช่บ้านคนนะครับจะเป็น
ภูเขาแล้ว
สต็อกมากกว่าที่เอาไว้เก็บ
มืดหมดละ ตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้ว
พวกอาจจะเป็นพวกฟืนพวกอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าสวิสหนาวในหน้าหนาวหนาวมากนะครับ
ต้นสน
แล้วก็
ลูกสน
สังเกตดูว่าจะไม่เห็น
ถ้าเราหยิบลูกสนกลับไปนี่จะมีเห็ด
อะไรที่แบบ รกหูรกตานะครับ ทุกอย่างถูกจัดสรรอย่างดี ต้นไม้ก็มีความเขียวหญ้าก็มีการตัดให้เสมอกัน
มีน้ำไหลผ่านด้วย
ไม่ว่าจะไปที่ไหนในโลกนะครับ ก็ไม่เหมือนที่นี่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้แบบ ดูดีแล้วก็สะอาดได้ขนาดนี้ แต่ถ้าให้อยู่จริงๆ ผมก็คงไม่อยู่นะครับ เพราะว่า น่าจะเหงาน่าดู เขาบอกว่าเหงามาก มีคนที่เคยมาอยู่แล้วบอกว่าเหงามากเลย ก็เราก็คงเป็นแค่นักท่องเที่ยว เป็นแค่คนผ่านทาง ซึ่งแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ นี่ทานได้นะครับ เป็นน้ำให้เราทานได้นะครับ ส่วนด้านล่างนั้นเอาไว้ให้วัวทานนะครับ ส่วนของเราถ้าจะดื่มก็ดื่มจากก๊อกด้านบนนะครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองเล็กๆนะครับ บนภูเขาที่เย็นสบายแบบนี้นะครับ ก็เหลือแต่ความเงียบสงบ เดินไปบนถนนเส้นเล็กๆ ก็จะมีโคมไฟสีส้มสลัวๆ แล้วก็จะมีพื้นเปียกๆให้เห็นนะครับ นี่ก็เป็น ลักษณะเหมือนป้ายประจำเมืองเป็นประชาสัมพันธ์ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ประจำเมืองนะครับ เป็นโบสถ์ที่มีความเรียบง่ายมาก แล้วก็อยู่ตรงนี้นี่เอง
I'm like, oh shit,
เป็นโบสถ์ประจำเมืองนะครับ ซึ่ง ดูดีมากๆเลย แล้วก็ดูเงียบสงบอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็จะเห็นแสงไฟ ที่อยู่ข้างในโบสถ์ เล็กๆนะครับ ก็เป็นแสงสลัวๆ เวลาถ่ายรูปออกมาก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่โรงแรมได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับ
ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม ที่ Täsch เป็นเมืองที่เป็นเมือง ทางเข้าสู่เมืองเซอร์แมท
ภารกิจในการสำรวจยามค่ำคืนก็สำเร็จลุล่วงนะครับ
เพราะว่าเซอร์แมทเข้าไม่ได้ต้องเข้าทางรถไฟอย่าง
ได้ภาพสวยๆบรรยากาศดีๆครบถ้วน
แทชก็เลยเป็นสถานีรถไฟที่เข้าเซอร์แมทได้เสียตังค์เท่านั้น
ถึงเวลาที่เราจะต้อง
เพราะว่ารถไฟฟ้า
เอาตัวเองเรานะครับ เข้าไปในห้อง
เท่านั้นที่ใช้ได้ในเซอร์แมท
อุ่นๆ อาบน้ำพักผ่อน
รถยนต์ทั่วไปเข้าไปในเซอร์แมทไม่ได้
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไกลนะครับ ไปฝรั่งเศส เอาวิวสวยๆหน้าโรงแรมมาฝากกันนะครับ ก่อนจะกลับเข้าไปในห้อง ที่เราพักอยู่นะครับ
เจอฝนตกติดกันมา 2วันแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับ
ไม่เห็นภูเขาเลย แต่เห็น เนี่ยก็จะเป็น ไอน้ำ ที่ออกมาแล้วก็ ตอนนี้อยู่ใต้โรงแรม
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปยังฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเห็นภูเขา สวยๆอยู่ด้านหน้านะครับ จากวิวตอนเช้าของโรงแรม ฝนตกทั้งคืน แล้วก็ น้ำไหลแรงมากๆ ส่วน นี่ก็เป็นรถไฟที่ผ่านตรงหน้าห้องนอนเราพอดี ทำให้เราได้เก็บภาพสวยๆยามเช้ามาฝากให้กับทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำไหลแรงจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องรีบออกจากโรงแรมแล้วนะครับ ทานข้าวเช้าเสร็จก็คงจะต้องเช็คเอาท์เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ซึ่งขอโทษด้วยนะครับที่ใช้เวลานานมากกว่าที่คลิปวิดีโอนี้จะออกมานะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะให้กำลังใจแล้วก็อย่าโกรธกันเลยนะครับที่หายไปนานมากหลายเดือนนะครับ เป็นผลทางเทคนิคจริงๆ แล้วก็ ทำให้เราไม่สามารถตัดต่องานต่อไปได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากเมือง Täsch กันนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางเข้าสู่ฝรั่งเศสนะครับใช้เวลาน่าจะทั้งวัน เดี๋ยวเจอกันที่ดีจ่องครับผม วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ